สวยค่ะต้นอันนี้งามงาม ใบมันสวยสวยขึ้นอย่างค่ะหน้าน้ำสิออกเป็น สีแดงแดงหน้าใกล้สิเปลี่ยน ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอืม อืมเอาไม่อย่างนี้ มีดอกไม้หลายสีด้วยมีสีแดงสีขาวสีชมพูค่ะ <coughs> สวยอยู่ค่ะแต่ว่ายันเมาค่ะหรือยังซาซา โอเค สะอาดเนาะค่ะเนาะนี่นี่สะอาดสะอาด เขาเจ้าบ่ค่อยทิ้งกันปานใดค่ะอยู่ในหมู่บ้านนะพากันถิ่มซุหม่อง นี่เขาบ่ค่อยทิ้งสวยค่ะสวย จักโมงแล้ว <coughs> เก้าโมง โอเค สะอาดสะอาดสวย สิไปซื้อของร้านอินเดียนะคะ ทางจักรยานนะคะสวยแท้ เคียรี่สวยนะคะสวย ย่างหลายบ่เด่น สะอาดสะอาด สะอาดดีเนาะค่ะเนาะทางจักรยาน สวยเด้อค่ะ ปั๊มน้ำมันค่ะ สวยป่ะค่ะ นี่ก็ปั๊มน้ำมันอีก สวยเนาะค่ะบ้านน่ารักน่ารัก สวยค่ะ ขามทางมาไล่เนาะค่ะเนาะ ไปล้านอินเดีย มาซื้อของกันเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะร้านนี่ล่ะอือหือเห็นคนรอค่ะตัวน้อยๆน่ารักแท้ อืมตัวน้อยๆก็รอได้ล่ะอือฮึไปละ